สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชญานิศ เขื่อนควบนะคะ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนะคะ ปฏิบัติการสอนภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ที่โรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูนค่ะ หลังจากที่ ได้รู้จักโรงเรียนเทศบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลประตูลี้ เทศบาลสันปะยางหลวงนะคะ แล้วก็เทศบาลสันปะยางหน่อม พอเขาไปเรียนต่อที่โรงเรียนจักรคำคณาทรแล้วเราก็เฝ้าดูพัฒนาการของเด็กๆเหล่านั้นอยู่เหมือนกันว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง ตัวคุณครูเองก็ได้ไปเอานักเรียนมามาต่อยอด โดยการนำไปแข่งแข่งขันทักษะภาษาอังกฤษที่มหาลัยเชียงใหม่บ้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็แข่งทักษะของระดับกลุ่มโรงเรียนด้วยนะคะ ก็คือเขาสามารถทำได้แล้วก็ไปได้รางวัลมา ดีค่ะ เขาสามารถที่จะสื่อสารกับครูฝรั่งได้ รุ่นรุ่นรุ่นที่ได้สนิทก็คือรุ่นที่เรียนมสองอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือมีน้องเอิร์ธน้องมิวอะไรพวกนี้ค่ะ คือครูประจำชั้นเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเด็กมีพัฒนาการที่ดี เกรดเฉลี่ยก็ก็อยู่ในระดับสูง แล้วก็เท่าที่ไปไล่ดูนะคะ ก็จะมีนักเรียนที่จบจากโรงเรียนสันปะยางหลวงเยอะๆอยู่เหมือนกันในกลุ่มที่ได้รับเกียรติบัตรนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ทางโรงเรียนเทศบาลเนี่ยได้ฝึกให้นักเรียนเรียนโฟนิกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ อย่างน้อยเขาก็จะได้กล้าแสดงออกกล้าพูด คือที่ที่เชฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่หมายว่าเด็กจะถูกหรือผิดเขาเขาจะไม่ไม่ตรงนี้ค่ะ เขาจะไม่คอมเมนต์ตรงนี้ เขาจะดูว่าเด็กกล้าไหม ถ้า you กล้าก็คือ you พูดไปเลย ให้ลองเอาน้องมาทดสอบดูว่าน้องจะเข้าเรียนชั้นปสามได้เลยไหม พอมาเรียนแล้วทีนี้ลูกก็เล่าให้ฟังว่ามีวิชาโฟนิก ลูกมีความกระตือรือร้นที่อยากจะฝึกอะค่ะ พอขึ้นรถปุ๊บก็จะบอกแม่ว่าให้แม่พูดภาษาไทย แล้วลูกก็จะสะกดภาษาอังกฤษ คือจะเป็นอย่างนี้อยู่ทุกเช้าอะค่ะ ชื่อผู้ชื่อพูดชื่อนักฟุตบอลอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะสะกดมาให้แม่ฟัง แล้วก็เห็นว่าหลังจากที่มาเรียนที่เทศบาลสันปะยางหลวงไม่ไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ คือทุกวิชาเขาดีขึ้นหมดเลย คือลูกเรากลวงอยู่ แต่พอมาเรียนที่นี่เรารู้สึกว่าลูกเรายังมีอะไรที่อยู่ในตัวเองอยู่อะค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้กลวงเหมือนอยู่ที่เดิมนะคะค่ะเขามีความสุขแล้วก็เขาจะเล่าให้ฟังว่าทุกเช้าเขาจะได้นั่นได้นี่ แล้วเขาก็จะว่าได้เลื่อน ได้เลื่อนคลาสหรือเปล่าค่ะได้เลื่อนคลาสเขาก็จะดีใจอย่างนี้นะคะ ในความคิดอันนี้คือไม่ใช่ชมนะคะ ในความคิดคือก้าวกระโดดเลย ในความคิดของของในในฐานะที่เป็นคุณแม่นะคะ คิดว่าลูกนี่ก้าวกระโดดเลย จากที่เขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เขาก็มาสนใจเรียนมากขึ้น แต่นี้บางทีเขาเรียนอย่างไปเจอครูฟิลิปปินส์ที่ออกเสียงมาเขาก็บอกว่าครูฟิลิปปินส์ออกเสียงไม่นี่เลย ไม่เหมือนที่ที่สอนค่ะ ไม่ไม่ไม่นี่เท่าไหร่